เราได้ค้นพบเคปเลอร์ ยี่สิบสอง บี ซึ่งเป็นดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะขนาดเล็กในกลุ่มดาวหงส์ดูเหมือนไม่มีอะไรสำคัญใช่ไหม แต่มันเป็นเรื่องใหญ่มาก นี่เป็นดาวเคราะห์ดวงแรกที่ตั้งอยู่ในเขตอาศัยได้ ซึ่งถูกค้นพบโดยกล้องโทรทรรศน์เคปเลอร์ กล่าวอีกนัยหนึ่งคือ อาจมีน้ำอยู่บนดาวเคราะห์แห่งนี้ และถ้ามีน้ำก็อาจมีชีวิต เคปเลอร์ ยี่สิบสอง บี อาจเป็นบ้านหลังใหม่ของเราได้ งั้นเรามาดูกันดีกว่าว่าจริงๆแล้วการค้นพบดาวเคราะห์ดวงใหม่นั้นไม่ง่ายเลยไม่ใช่ว่าเราจะมองเห็นได้ทั้งหมดผ่านกล้องโทรทรรศน์สุดเจ๋งของเรา แม้แต่กล้องฮับเบิลที่ทรงพลังก็ตาม บางครั้งดวงดาวก็มีขนาดเล็กและสลัวมาก จนยากที่จะหามันเจอบนแผนที่ สิ่งเดียวกันนี้เกิดขึ้นกับเคปเลอร์ ยี่สิบสอง บี ในกรณีเช่นนี้ นักวิทยาศาสตร์ต้องใช้วิธีพิเศษ ขั้นแรกพวกเขาถ่ายภาพดาวฤกษ์ในช่วงเวลาต่างๆ จากนั้นพวกเขาก็มองดูและคิดว่า อืม มีจุดมืดบนดาวฤกษ์ดวงนี้ที่ไหนสักแห่งไหมนะ และถ้าพวกเขาพบ นั่นก็อาจเป็นดาวเคราะห์ ภาพถ่ายเหล่านี้ช่วยเราค้นพบสิ่งที่สำคัญมาก เช่นอย่างแรก มีดาวเคราะห์ดวงนี้อยู่ ข้อ สอง นี่คือขนาด รัศมี และระยะทางจากดาวฤกษ์ และสุดท้าย เราจะอาศัยอยู่ที่นั่นได้หรือไม่ ตอนนี้เรารู้แล้วว่าเคปเลอร์ ยี่สิบสอง บี คล้ายกับโลกของเรามาก และอาจกลายเป็นโลกใบที่สอง มันยังอยู่ใกล้เรามาก มันห่างออกไปแค่ หกร้อยสามสิบห้า ปีแสง ใช่ มันประมาณ สี่หมื่นแปดพัน ล้านล้านกิโลเมตร แต่นี่เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ใกล้ที่สุดเคปเลอร์ ยี่สิบสอง ซึ่งเป็นดาวฤกษ์ของเคปเลอร์ ยี่สิบสอง บี เป็นดาวเคราะห์สีเหลือง มันคล้ายกับดวงอาทิตย์ของเรามาก ขนาดเท่ากัน รัศมีเท่ากัน อายุเกือบเท่ากัน สี่พัน ล้านปี ความแตกต่างอยู่ที่ความส่องสว่างเท่านั้น มันสลัวกว่าดวงอาทิตย์ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะงั้นไม่ว่าคุณจะเพ่งสายตามากแค่ไหน คุณก็จะไม่เห็นดาวฤกษ์ดวงนั้นบนท้องฟ้ายามค่ำคืน ดาวเคราะห์เคปเลอร์ ยี่สิบสอง บี มีขนาดใหญ่กว่าโลกของเราประมาณ สองจุดสี่ เท่า และนั่นก็ค่อนข้างดีรัศมีที่มากขึ้นหมายถึงอาจมีน้ำและพื้นที่ในการอยู่อาศัยมากขึ้น แม้ว่าการเดินทางจากเมืองหนึ่งไปยังอีกเมืองหนึ่งจะใช้เวลาสักพัก มันน่ากลัวที่จะจินตนาการถึงการอยู่บนเครื่องบินนาน สาม วัน เราไม่รู้มวลที่แน่นอนของดาวเคราะห์ดวงนี้ แต่นักวิทยาศาสตร์คิดว่ามันใหญ่กว่าโลก จริงๆแล้วมวลของเคปเลอร์ ยี่สิบสอง บี อาจมากกว่ามวลของโลกถึง สามสิบหก เท่า มันหมายความว่าอะไร แรงโน้มถ่วงแรงมากไงล่ะ ถ้าดาวเคราะห์หนักกว่าโลก สามสิบหก เท่า แรงโน้มถ่วงจะแรงกว่าประมาณ หก เท่าคุณยกมันฝรั่งหนัก เก้า กิโลไหวไหม ลองยก ห้าสิบสี่ กิโลดูสิ ไม่ต้องพูดถึงว่าตัวคุณเองจะหนักขึ้นอีกมากบนดาวเคราะห์ดวงนี้ คุณจะต้องกล้ามแน่นสุดๆ แค่เพื่อเดินที่นั่น คุณจะต้องเปลี่ยนตัวเองเป็นนักเพาะกายตัวจริง แค่เพื่อไปทำงาน สิ่งที่เลวร้ายที่สุดคือด้วยแรงโน้มถ่วงเช่นนี้ เพื่อจะอยู่รอดได้ยากมาก อย่างน้อยพวกมันต้องการอิสระสักหน่อยในการงอกขึ้นจากดิน และสัตว์ต่างๆ หมาแมวของเราจะต้องกลายเป็นก้อนกล้ามเนื้อเล็กๆ เพื่อความอยู่รอดที่นั่นแต่ถ้าดวงเคราะห์ดวงนี้มีสัตว์ของมันเอง หรือสัตว์อื่นๆอาศัยอยู่ เราก็จินตนาการได้คร่าวๆว่า พวกมันจะหน้าตาเป็นยังไง พวกมันอาจมีขามากมายเพื่อให้เคลื่อนไหวได้ง่ายขึ้น พวกมันจะไม่สูงมากนัก แต่พวกมันใหญ่โตและแข็งแรงมาก อืม แมงมุมยักษ์กล้ามโต อาจจะแย่กว่านี้ก็ได้นะ ข่าวดีก็คือทั้งหมดนี้เป็นข้อมูลที่ยังไม่ได้รับการยืนยัน ถ้าเราโชคดีมากๆ และแรงโน้มถ่วงที่นั่นแรงกว่าโลกแค่เล็กน้อย แน่นอนว่าการอยู่ที่นั่นก็จะง่ายขึ้นมาก สิ่งต่อไปที่เรารู้เกี่ยวกับเคปเลอร์ ยี่สิบสอง บี ก็คือมันอยู่ใกล้ดาวฤกษ์ของมัน มากกว่าที่เราอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเคปเลอร์ ยี่สิบสอง บี อยู่ในระบบสุริยะของเรา มันจะตั้งอยู่ที่ไหนสักแห่งระหว่างโลกกับดาวศุกร์ หมายความว่าเราทุกคนจะมอดไหม ไม่ใช่หรอก อย่างที่ผมได้กล่าวไว้ก่อนหน้านี้ ดาวเคปเลอร์ ยี่สิบสอง ค่อนข้างเย็น ประมาณ ห้าพันห้าร้อยสามสิบแปด องศา และนั่นเป็นเหตุผลที่เราสันนิษฐานได้ว่า อุณหภูมิบนเคปเลอร์ ยี่สิบสอง บี จะใกล้เคียงกับบนโลก ถ้าดาวเคราะห์โคจรรอบดาวฤกษ์ในลักษณะเดียวกับที่โลกโคจรรอบดวงอาทิตย์ ซึ่งเรายังไม่รู้จริงๆ เคปเลอร์ ยี่สิบสอง บี ก็หมุนรอบดาวฤกษ์แบบตะแคงข้างได้ อย่างเช่นดาวยูเรนัส อะไรนะ คุณไม่รู้ว่าดาวยูเรนัสตะแคงอยู่งั้นเหรอ และดูที่วงแหวนของมันสิ ใช่ ดาวยูเรนัสมีวงแหวนเหมือนดาวเสาร์เช่นกัน แต่พวกมันอยู่ในแนวตั้ง จักรวาลเป็นสถานที่ลึกลับจริงๆ เพราะงั้นถ้าเคปเลอร์ ยี่สิบสอง บี เป็นแบบนั้นจริงๆ อากาศบนดาวเคราะห์ก็จะไม่ค่อยดีนัก ฤดูหนาวที่หนาวยังไม่น่าเชื่อ จะตามมาด้วยฤดูร้อนเป็นประจำ และเช่นเดียวกับดาวเคราะห์ที่ถูกล็อกด้วยแรงไททัน เราจะอยู่ได้อย่างสบายแค่บนพื้นที่แคบๆ ระหว่างสองฝั่งที่บ้าคลั่งนี้ หวังว่าจะไม่เป็นเช่นนั้น และมันหมุนตามปกตินะ แต่ก็ไม่ได้แย่ไปซะทั้งหมด การศึกษาแสดงให้เห็นว่าอาจมีมหาสมุทรบนเคปเลอร์ ยี่สิบสอง บี คุณรู้อยู่แล้วว่าน้ำหมายถึงชีวิต แต่ในกรณีนี้มันเป็นข้อดีสุดๆ เพราะดาวฤกษ์ที่ปกคลุมด้วยมหาสมุทรจะมีอุณหภูมิที่คงที่กว่าเสมอ น้ำจะดูดซับความร้อนบางส่วน และกระจายไปทั่วดาวเคราะห์อย่างเท่าเทียมกัน ส่วนที่ร้อนจะเย็นลง และส่วนที่เป็นน้ำแข็งจะอุ่นขึ้น และนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับโลกเมื่อหลายพันล้านปีก่อนเมื่อโลกของเราเริ่มมีแอ่งน้ำเล็กๆเป็นครั้งแรก ดวงจันทร์ที่รักของเราได้ช่วยให้แอ่งน้ำเหล่านี้กระจายไปทั่วโลก ด้วยเหตุนี้ดาวเคราะห์สยองขวัญที่ร้อนแผดเผา ซึ่งเคยเป็นโลกของเรา ก็ได้กลายเป็นลูกบอลเล็กๆน่ารักที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวา ดังนั้นถ้าเคปเลอร์ ยี่สิบสอง บี มีน้ำแต่ไม่มีชั้นบรรยากาศ นักวิทยาศาสตร์คิดว่าอุณหภูมิเฉลี่ยที่นั่นอาจอยู่ที่ประมาณลบสิบเอ็ดองศา แต่ถ้ามันมีชั้นบรรยากาศคล้ายโลกด้วย อุณหภูมิอาจจะสูงถึง ยี่สิบสอง องศา นั่นคงจะดีนะ และท้ายสุด หนึ่งปีมีเท่ากับ สองร้อยเก้าสิบ วันบนโลก หรือประมาณ เก้า เดือน โลกนี้ไม่มีดาวบริวาร เพราะงั้นก็น่าเสียดายที่เราต้องบอกลากับวิวที่สวยงามของดวงจันทร์ แต่ถ้ามองในแง่ดี เราก็อาจมองเห็นดวงอาทิตย์ในฐานะที่เป็นดาวฤกษ์ดวงเล็กอันห่างไกล เราชื่นชมมันบนท้องฟ้ายามค่ำคืนได้ ขณะนึกถึงบ้านของเรา และในขณะที่ไม่ได้ซ่อนตัวจากแมงมุมยักษ์นะ และนี่คือทั้งหมดที่เรารู้ในขณะนี้ โชคไม่ดีที่การสำรวจดาวเคราะห์ดังกล่าวค่อนข้างยาก จึงมีข้อมูลสำคัญมากมายที่เรายังไม่รู้ตัวอย่างเช่น ดาวเคราะห์ดวงนี้เป็นแบบไหนกัน ใช่ เราขาดข้อมูลที่สำคัญที่สุดเกี่ยวกับเคปเลอร์ ยี่สิบสอง บี เราไม่รู้ว่ามันเป็นดาวเคราะห์หินหรือเปล่า และถ้าไม่ได้เป็นอย่างนั้น ข้อมูลที่กล่าวถึงก่อนหน้านี้ทั้งหมดก็ไม่มีความหมายอะไรเลย มันอาจเป็นดาวเคราะห์แก๊ส หรือดาวเคราะห์ที่ปกคลุมด้วยแก๊ส แต่มีแกนแข็งอย่างดาวเนปจูน หรือดาวเคราะห์น้ำที่มีมหาสมุทรขนาดมหึมาปกคลุม ในกรณีนี้ถ้ามันเป็นดาวเคราะห์น้ำก็จะดีที่สุด อย่างน้อยเราก็สร้างเมืองใต้น้ำที่นั่นได้ เรากรองน้ำและกินปลา จนกว่าเราจะพัฒนาเป็นสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก มันนับเป็นวิวัฒนาการไหมนะ ถ้าเราย้อนกลับไปยังรากเหง้าของตัวเอง แต่นักวิทยาศาสตร์คิดว่าเคปเลอร์ ยี่สิบสอง บี อาจเป็นดาวเคราะห์ที่มีลักษณะคล้ายดาวเนปจูน นักดาราศาสตร์บางคนกำหนดให้ดาวเคราะห์นี้อยู่ในหมวดหมู่ของดาวเนปจูนขนาดเล็กด้วยซ้ำ ใช่แล้วนี่คือประเภทของดาวเคราะห์จริงๆ แต่สิ่งนี้ยังไม่ได้รับการพิสูจน์ แต่ถึงแม้จะโชคดีสำหรับเราที่เคปเลอร์ ยี่สิบสอง บี กลายเป็นดาวเคราะห์หิน เราก็ยังไม่รู้ว่าชั้นบรรยากาศที่นั่นเป็นยังไง หรือมันมีชั้นบรรยากาศหรือเปล่า แล้วถ้ามันมีชั้นบรรยากาศแบบดาวศุกร์ซึ่งเป็นพิษมากกว่าแฟนเก่าของคุณซะอีกล่ะ งั้นเราจะต้องขุดลึกลงไปใต้ดิน เพื่ออยู่รอดบนดาวเคราะห์ดวงนี้ให้ได้ จากนั้นเราก็ต้องหาแหล่งความร้อน เพราะใต้ดินนั้นค่อนข้างเย็น นั่นสิ หวังว่ามันจะไม่เป็นอย่างนั้นนะ มีความเป็นไปได้มากมายกับเคปเลอร์ ยี่สิบสอง บี จนถึงตอนนี้เรายังไม่มีคำตอบที่ชัดเจน แต่หวังว่านักวิทยาศาสตร์จะค้นพบมัน ก่อนที่เราจะส่งมนุษย์กลุ่มแรกขึ้นกระสวย และส่งพวกเขาไปพิชิตเคปเลอร์ ยี่สิบสอง บี นะ มันคงจะแย่แน่ๆ ถ้ามันกลายเป็นดาวเคราะห์แก๊ส หรืออะไรทำนองนั้น